จากพระพิมพ์สู่พระเครื่อง การเดินทางแห่งศรัทธา และจุดกำเนิดวัตถุมงคลคู่แผ่นดินสยาม ในจักรวาลแห่งความเชื่อและศรัทธาของสังคมไทย พระเครื่องถือเป็นวัตถุมงคลที่ทรงอิทธิพล และหยั่งรากลึกในวิถีชีวิตของผู้คนมาอย่างยาวนาน จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานในเจดีย์สู่เครื่องรางคู่กายในสนามรบ และกลายเป็นสินทรัพย์ทางเลือกมูลค่ามหาศาลในปัจจุบัน การเดินทางของพระเครื่องสะท้อนให้เห็นถึงวิวัฒนาการทางความคิด ความเชื่อ และบริบททางสังคมของไทยในแต่ละยุคสมัยได้อย่างน่าทึ่ง หนึ่ง รากฐานแห่งศรัทธา พระพิมพ์ วัตถุประสงค์เพื่อสืบทอดพระศาสนา จุดกำเนิดที่แท้จริงของพระเครื่องต้องย้อนกลับไปสู่พระพิมพ์ ซึ่งเป็นวัตถุเคารพโบราณที่ได้รับอิทธิพลมาจากการเผยแผ่พระพุทธศาสนาจากประเทศอินเดีย ในยุคแรกเริ่มของดินแดนสุวรรณภูมิ สมัยทวารวดี และศรีวิชัย การสร้างพระพิมพ์ไม่ได้มีขึ้นเพื่อการพกพาติดตัว แต่มีเป้าหมายทางศาสนาที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น คติการสร้างเพื่อสืบอายุพระพุทธศาสนา คนโบราณสร้างพระพิมพ์จำนวนมาก ซึ่งส่วนใหญ่ทำจากดินเผา เพื่อบรรจุไว้ในสถูปหรือเจดีย์ การกระทำนี้มีรากฐานมาจากความเชื่อเรื่องปัญจอันตรธาน หรือการเสื่อมสลายของพระพุทธศาสนาในอนาคต พวกเขาเชื่อว่าการสร้างและบรรจุพระพิมพ์ไว้ จะเป็นการสืบทอดพระศาสนาให้คงอยู่ยาวนาน และเพื่อให้คนรุ่นหลังได้ค้นพบรูปเคารพของพระพุทธเจ้า อันเป็นเครื่องยืนยันถึงความรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาในอดีต ในสมัยศรีวิชัย ซึ่งได้รับอิทธิพลจากพระพุทธศาสนานิกายมหายาน คติการสร้างได้เปลี่ยนไปสู่การอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับ และเพื่อสะสมบุญบารมีของผู้สร้างในการเป็นพระโพธิสัตว์ในอนาคต ในยุคนี้พระพิมพ์จึงมีสถานะเป็นพระพุทธบูชา เพื่อส่วนรวมเป็นการสร้างบุญเพื่อค้ำจุนพระศาสนาให้ยั่งยืนสืบไป สอง จุดเปลี่ยนแห่งยุคสมัย จากเจดีย์สู่สนามรบในสมัยอยุธยา จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของวัตถุมงคลไทย เกิดขึ้นในสมัยอยุธยา เมื่อบ้านเมืองต้องเผชิญกับภาวะสงครามอย่างต่อเนื่อง บริบททางสังคมที่เปลี่ยนไปนี้ ได้ปรับเปลี่ยนคติความเชื่อ และวัตถุประสงค์การสร้างพระพิมพ์ไปอย่างสิ้นเชิง กำเนิดเครื่องรางคู่กาย จากเดิมที่สร้างเพื่อบรรจุในเจดีย์ได้เริ่มมีการสร้างพระพิมพ์ขนาดเล็ก เพื่อให้ผู้คนสามารถพกพาติดตัวได้ วัตถุประสงค์หลักได้เปลี่ยนจากการสืบศาสนา มาเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่ทหารและไพร่พลที่ต้องออกรบ แทนที่เครื่องรางแบบเก่า พระพิมพ์ได้เข้ามามีบทบาทแทนที่เครื่องรางของขลังแบบดั้งเดิม เช่นตะกรุดหรือผ้าประเจียด หรือผ้ายัน ในฐานะเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจในสนามรบ ความเชื่อในพุทธคุณด้านการคุ้มครองป้องกันภัย จึงได้เริ่มต้นขึ้นอย่างชัดเจนในยุคนี้ การเปลี่ยนแปลงนี้ถือเป็นจุดกำเนิดเชิงแนวคิดของพระเครื่องในปัจจุบัน ที่เน้นประโยชน์ใช้สอยสำหรับปัจเจกบุคคลเป็นสำคัญ สาม สมัยรัตนโกสินทร์ การถือกำเนิดของคำว่า พระเครื่อง แม้แนวคิดการพกพาพระพิมพ์จะเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยา แต่คำว่าพระเครื่องนั้นเป็นคำที่ค่อนข้างใหม่ โดยเพิ่งปรากฏขึ้นอย่างเป็นทางการในสมัยรัตนโกสินทร์ช่วงรัชกาลที่ สี่ นิยามใหม่แห่งวัตถุมงคล คำว่าพระเครื่องถูกใช้เรียกเครื่องรางต่างๆ ที่เชื่อว่ามีคุณแก่ผู้ที่บูชาติดตัว โดยนับรวมเอาพระพิมพ์โบราณเข้ามาอยู่ในหมวดหมู่นี้ด้วย ความเชื่อที่หลากหลาย ในยุคนี้ความเชื่อในพุทธคุณได้ขยายขอบเขตไปไกลกว่าแค่การคุ้มครองป้องกันภัยในสนามรบ แต่ยังครอบคลุมถึงความเชื่อด้านเมตตามหานิยม ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต และการนำโชคลาภตามความเชื่อปรัมปราของไทย สี่ จากศรัทธาสู่พุทธพาณิชย์ในยุคปัจจุบัน วิวัฒนาการของพระเครื่องได้เดินทางจากจุดเริ่มต้นที่เป็นการสร้างเพื่อสืบทอดพระศาสนา มาสู่การเป็นเครื่องรางคุ้มครองภัย และในที่สุดได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบเศรษฐกิจขนาดใหญ่ที่เรียกว่าพุทธพาณิชย์ สินทรัพย์ทางเลือก พระเครื่องไม่ได้เป็นเพียงวัตถุแห่งศรัทธาอีกต่อไป แต่ได้กลายเป็นสินทรัพย์ทางเลือกที่นักลงทุนให้ความสนใจ โดยเฉพาะพระเครื่องรุ่นเก่าที่หายากและเป็นที่นิยม เช่นพระชุดเบญจภาคี ซึ่งมีมูลค่าสูงขึ้นตามกาลเวลา ตลาดที่ขับเคลื่อนด้วยปัจจัยหลากหลาย ตลาดพระเครื่องในปัจจุบันมีมูลค่าหมุนเวียนปีละหลายหมื่นล้านบาท โดยมีปัจจัยขับเคลื่อนที่ซับซ้อน ทั้งความศรัทธา คุณค่าทางศิลปะ ความต้องการที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ไปจนถึงการตลาดที่เชื่อมโยงกับการท่องเที่ยว และอิทธิพลของสื่อต่างๆ โดยเฉพาะความนิยมจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เช่นชาวจีน ที่มองพระเครื่องเป็นทั้งเครื่องประดับและสินค้าตามกระแส บทสรุป จุดกำเนิดของพระเครื่องเมืองไทย คือการเดินทางอันยาวนานของศรัทธาที่ปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัย จากพระพิมพ์ที่สร้างขึ้นด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์เพื่อส่วนรวมในการสืบทอดพระพุทธศาสนา ได้แปลเปลี่ยนมาเป็นพระเครื่องที่ตอบสนองต่อความต้องการส่วนบุคคลในการคุ้มครองป้องกันภัย และในที่สุดได้กลายเป็นวัตถุมงคลที่ผสานความเชื่อทางจิตวิญญาณ เข้ากับมูลค่าทางเศรษฐกิจอย่างแยกไม่ออก การทำความเข้าใจประวัติศาสตร์และจุดกำเนิดนี้ จึงเป็นกุญแจสำคัญในการมองเห็นคุณค่าที่แท้จริงของพระเครื่อง ซึ่งเป็นมากกว่าแค่เครื่องราง แต่คือมรดกทางวัฒนธรรม ที่บันทึกเรื่องราวและความเชื่อของสังคมไทยไว้ในทุกอณู